สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ ระหว่าง1วันนะครับ เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย
고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아.
สถานที่แรกนะครับ เราจะไปกันที่วัดพระธาตุดอยคำครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมที่นี่นะครับจะมีจุดเด่นก็คือหลวงพ่อทันใจนะครับ ซึ่งจะมาขอพรแล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันไปเลย
ได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคนจะมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากนะครับ ซึ่งจะมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่วิวสวยมากๆเลยครับ
내 맘은 아직 ing.
ออกจากวัดเสร็จนะครับ เราจะไปพักกันที่บ้านว้าวด้านะครับ ที่แม่แตงเราจองผ่านทางเพจของบ้านว้าวด้าไว้แล้ว
그 말을 왜 못하니?
ซึ่งบอกเลยว่าทางที่เข้าไปนะครับ แม่แตงเนี่ยเป็นทางที่ค่อนข้างจะแคบมาก แล้วก็ขับรถได้แบบว่า <tsk> ดี แต่พอมาถึงจุดหมายนะครับ บอกเลยว่าวิวดีและสวยมากครับ
까지 알 수 없는 잉잉잉잉잉 잉잉
ถึงแล้วบ้านว้าวด้านะครับผมแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่พักโอเคมากเลยนะครับ การบริการดีมาก ต้อนรับจุดเช็คอินโอเค ถือกระเป๋าช่วยด้วย ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมห้องที่เราจะไปพักกันนะครับ
2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여.
이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะอาบน้ำในอ่างกุชชี่กัน ก็จะมีเทียนนะครับ จุดเทียนก่อนละกัน เอาจริงๆไม่เคยพักแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่แบบ ก็ดูดีโรแมนติกดี แต่เสียดายมาคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อย
좋아한다고 보고 싶다고
มื้อเช้าของเรานะครับ โอเคมากเลย อร่อยด้วย